เตรียมตัวประทับใจกับตอนจบของละครแซ่บๆ เรื่องหวานรักต้องห้ามวันพรุ่งนี้กันได้เลยค่ะ งานนี้ตัวแม่ตัวตึง มาดามเคสพี่มาชา มาออกตัวถึงอนาคตของน้องใหม่มาแรง ชาลีดีแลนไบรอันเองเลยค่ะ ลูกชายแห่งชาติชาลีดีแลนไบรอัน lucky in love แถมยัง lucky in game ทำภูมิใจกันทั้งบ้านโดยเฉพาะมาดามเคสพี่มาชาและกัปตันองเดร แมนทิสนุที่ช่วยกันดันหลังจนประสบความสำเร็จ จัดงานแถลงข่าวดี เบื้องหลังฉากนี้หนุ่มดีแลนอินหนัก เหมือนได้เป็นนักเตะตัวจริง มีแฟนสาวเลอาบัววิรัมพรร่วมแสดงความยินดีด้วย แต่ข่าวดีที่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรห้ามพลาดในหวานรักต้องห้ามค่ะ
ฉากนี้ผมก็ยืนต้องยืนตึงๆด้านหลังอะฮะต้องยืนแบบเป็นนักบอลนะครับอินอินผมจำได้เลยครับ ก็ได้ไปตามความฝันของผมครับ
เรามาเชียร์เขาตั้งแต่เขาคัดตัวเนาะภูมิใจในตัวลีมากคู่ของเราเนี่ยก็เป็นตัวแทนของเด็กรุ่นใหม่สมัยใหม่ที่อาจจะมีผิดพลาดกันมาบ้าง เราก็สามารถเลือกทางเดินของตัวเองได้
ฝากเอาใจช่วยชาลีกันด้วยนะครับแฟนๆที่ชอบคู่ของเราก็ติดตามไปถึงตอนจบเลยนะครับ